คือบอกว่าเขามาหกห้อง
เออมานั่งก่อน
เอามานั่งมารีวิวเฮานำ
อ๋อ
มานั่งนี่
มื้อนี้วันศุกร์ฉันออกโอมาจ้า5 โมงเย็นกะกะว่าสิมาเฮ็ดเวียกเฮือนเวียกซ่านซักผ้าซักแพรนี่ล่ะหญิง คิดไว้ว่ามึงท้อวันเสาร์นี่ล่ะกูสิตื่นสวยๆนอนเป็นผู้ป่วยติดเตียงพุ่นนะพอมาถึงห้องเท่านั้นละหญิงมันบ่แม่นอย่างที่คิดขย้อนว่าคนของใจนี่นะมันบ่เฮ็ดโอทีฉันมาถึงห้องเท่านั้นล่ะละนั่งเฮ็ดโตดหมดอยู่หน้าห้องนะแหมเขามีปาร์ตี้ย่างเนื้อจะหญิง ซื้อ ingredient มาเองเบิดซุอย่างผักสองสามยอดก็มีแล้ว ฉันก็นึกว่าฉันสบายแล้วหญิงมื้อนี้ฉันบ่ได้เฮ็ดหยังดอกบ่จะหญิงฝันไปเถอะแอมแต่งแจ่วให้แน่แจ่วจิ้มเนื้อย่างก็บ่มีหยังหลายพริกผงข้าวคั่วแป้งนัวน้ำปลาและกะบีน้องเพิร์นหอมต้นและกะบักนาวน้ำจิ้มสูตรเด็ดก็พร้อมเสิร์ฟจ้า หญิงเอ้ยเบิ่งเอาโลดเบิ่งความกวนเล่าหั่นน่ะถ้าไผบ่ฮู้จักเล่าอีหลีนะหญิงเอ้ยว่าแต่เล่ายิงว่าแต่เล่าเก๊กเล่าเป็นคนหน้ากวนอีหลีเด้แต่อย่าให้ฉันลองน้ำมันเครื่องนะไหลลื่นจ้ารื่นปื๊ดรื่นปื๊ดนั่นเพิ่นก็พอได้ที่แล้วน้ำมันเครื่องเพิ่นก็เบิดไป4 ขวดแล้วล่ะ ใครไม่เคยเห็นพญาวานอนย่างเนื้อมานะคะ มาทางนี้เลยค่ะว่าสิอ้อมพาอยู่นะเนี่ยหาเบิงยากเด้อซุมื้อนี้ลิงนางย่างเนื้อนี่ <laughs> หลังจากนั้นฉันก็นึกได้เด้ว่าฉันสั่งพัสดุมาบ่รีรอจ้ารีบไปเอามาแกะเลย มันก็คือเก้าอี้แคมปิ้งเฮานี่ล่ะหญิง มาเธอมาเบิ่งพร้อมกันกับฉันนี่ล่ะมันสิเป็นจังใด
เป็นแม่
โอ้มานั่งลองมึงด้วยนี่
คือบอกว่าเขามาหกห้อง
เออมานั่งก่อน
เอามานั่งมารีวิวเฮานำ
อ๋อ
มานั่งนี่
พ่อใหญ่ลิงพ่อใหญ่ภาคทื่นหัวใจเอ้ยปานนั้นโจมให้ฉันว่ามันสิหกห้องตอนนี้นางค่ะนางเองบ่ลูกเลย เดี๋ยวเด้อหญิง ฉันขอเจรจาราคากับพ่อใหญ่ลิงแป๊บหนึ่ง
500 1,000ก็ได้
หญิงแล้วสิบ่ยอมจ่ายฉัน ฉันขอ500บ่ให้ก็บ่เป็นหยังบ่เอาก็ได้ซ้ำนี่ฉันเปได้อยู่แล้วแหละเก้าอี้นี่บ่มีการตัดต่อเด้อฉันสั่งมาแล้วก็เพิ่งเปิดพร้อมที่หมู่เธอเห็นเลย จากที่พ่อใหญ่ลิงลองนั่งแล้วก็สัมผัสดากแล้วเหล็กแข็งแรงทนทานเนื้อผ้าละเอียดบ่บาดดาก confirm จากพ่อใหญ่ลิงนั่งแล้วไม่ทำให้ดากลาย เหมาะสำหรับนั่งทำกิจกรรมหลายอย่างเช่น นั่งประชุมเช็คน้ำมันเครื่องกิจกรรมเลขาคณิตก็ได้เด้อหญิง สรุปแล้วทั้งหมดทั้งมวลโอเคมาตรฐานจ้า หลังจากเวลาผ่านไปย่างเนื้อเฮาก็สุกเรียบร้อยแล้ว วันนี้เชฟพ่อใหญ่ลิงก็ลงมือหมักเนื้อเองเด้อจ้า เดี๋ยวหญิงเบิงสิเก๊กไปใส่คะ
สบายปันหมา
หลังจากหันเพิ่นก็พากันกินกับลูกบ้านเพิ่นแต่ว่าฉันก็บ่ได้กินนำดอกเพราะว่าฉันบ่หิวฉันกินตำบักหุ่งแล้วก็เลยมานั่งเล่นอยู่หน้าห้องไอ้เจ้าดำก็เลยแวะมาหา ปกตินางสิบ่มาหาฉันจ้านางสิไปหาแต่ผู้ชาย ว่าไงหญิง วันนี้ไม่มีหรอกปลาทูมีแต่เนื้อเอาปะและแล้วนางก็ให้จับจ้า นุช แกจะทำอะไรฉัน นุช แกจะเอาฉันไปไหน แกอย่ามามองฉันด้วยสายตาแบบนี้นะ ว่าแล้วพ่อใหญ่ลิงเนื้อย่างเจ้าเบิดไป เมนูต่อไปจ้า คือแมวหมกหม้อ <laughs> ล่าสุดแมวก็บ่เว้นเด้อ